ดุเดือด เศรษฐาจวกศิริกัญญา ปมดิจิทัลวอลเล็ต ชี้ อย่าใช้มาตรฐานตัวเองตัดสิน จากกรณีที่ศิริกัญญา ตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงถึงกรณีที่รัฐจะกู้เงิน เติมเงินลงไปในเศรษฐกิจมูลค่า 600,000 ล้านบาท มองว่านี่เป็นเพียงการสร้างภาพให้ความมั่นใจกับประชาชนว่ากำลังจะได้เงิน ทั้งที่รู้ดีว่าไปไม่รอด เป็นการสร้างกับดักเพื่อที่ในอนาคต หากมีบรรดานักร้องหรือผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่ไปร้องแน่นอน ก็จะสามารถอ้างได้ว่าเป็นความผิดของศาล ในการปัดตกร่างพรบกู้เงิน ไม่ใช่ความผิดของรัฐบาล ล่าสุดนั้นนายเศรษฐาทวีสินนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความใน X ซึ่งเป็นข้อความที่กล่าวถึงศิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล อย่าเอามาตรฐานความคิดของตัวเองมาหวังว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนกัน อย่ามองความตั้งใจที่บริสุทธิ์ และความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน มาเป็นมุมการเมืองที่สร้างความสับสนให้กับประชาชนเลยครับ